ใส่บาร์เลื่อยเข้ากับตัวเครื่อง แล้วใส่โซ่ โดยนำโซ่คล้องเข้ากับสเตอร์ แล้วใส่ให้ลงร่องบาร์ เมื่อใส่โซ่เสร็จ ใส่ฝาครอบบาร์เลื่อยยนต์ แล้วขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าให้พอตึงมือทั้งสองตัว โดยการขันน็อตเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อขันน็อตยึดฝาครอบบาร์จนตึงมือทั้งสองตัวแล้ว ใช้ไขควงปากแบนทำการขันน็อตตั้งโซ่ไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อตึงโซ่ ขันตึงโซ่ให้พอดี แล้วใช้ประแจบล๊อคทำการขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าให้แน่นทั้งสองตัว โดยการขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าจนแน่นทั้งสองตัวแล้วทำการเติมน้ำมันหล่อโซ่ หรือน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์ โดยสามารถใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ หรือน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์เติมเข้าไปให้เต็มถังได้เลย เมื่อเติมน้ำมันหล่อโซ่ หรือน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์เสร็จ หมุนปิดฝาถังให้แน่น จากนั้นเติมน้ำมันเชื้อเพลิง โดยสามารถใช้น้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 ผสมกับน้ำมันเครื่อง 2 จังหวะหรือ 2T ในอัตราส่วน 25:1 ผสมให้เข้ากันแล้วเติมได้เลย เมื่อเติมเสร็จทำการสตาร์ทเครื่อง โดยกดยางแยกเพื่อปั๊มน้ำมันเข้าคาบู จากนั้นดันก้านโช้คขึ้นหรือปิดโช้ค แล้วดึงสตาร์ท ดึงไปจนกว่าเครื่องเหมือนจะติดหรือติดแล้ว จากนั้นดันก้านโช้คลงหรือเปิดโช้ค แล้วดึงสตาร์ท และสำหรับการสตาร์ทเลื่อยยนต์เมื่อเลื่อยยนต์ร้อนแล้ว หรือในระหว่างการใช้งาน สามารถดึงสตาร์ทได้เลยโดยไม่ต้องดันก้านโช้คขึ้นหรือปิดโช้ค และเมื่อเลื่อยยนต์สตาร์ทติดแล้ว ก็สามารถนำเลื่อยยนต์ไปตัดไม้ หรือนำไปใช้งานตามความต้องการได้เลยสำหรับเลื่อยโซ่ยนต์ขนาดพกพา 25 ซีซี มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับการตัดไม้ขนาด 12 นิ้ว หรือจะทำการตัดไม้ขนาดกลาง หรือตัดไม้ขนาดใหญ่ก็สามารถทำได้ ด้วยดีไซน์กระทัดรัดและน้ำหนักเบา ง่ายต่อการเริ่มต้นใช้งาน และการตัดไม้ และถูกออกแบบมาเพื่อทนทานต่อการใช้งานหนัก เหมาะสำหรับการตัดไม้ในป่า หรือการทำสวนขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นไม้ท่อนเล็ก หรือไม้ท่อนขนาดใหญ่ก็สามารถตัดได้ ตัดง่าย ตัดเร็ว พกพาได้สะดวก โดยสามารถนำสายสะพายเกี่ยวเข้ากับหัวเกี่ยว แล้วสะพายเลื่อย เพื่อขึ้นตัดไม้บนที่สูงได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ